ชมครับ แมลงใบไม้ที่ว่า นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูใกล้ๆกันเลยนะครับ โอ้ my god ทำไงดีหนอแมลงนี่หายากมากเลยเราก็ไม่รู้นะครับ แล้วเราก็เห็นว่าเมื่อคืนฝนตกแล้วก็มันก็มา แล้วมันจะกัดไหมเนี่ย ให้ให้ผมกินแล้วมันจะบินสวยหรือไม่หรือมันจะมากัดผมต่อ อย่านะ ผมลองดูก่อนนะครับนี่ อี อี ไม่ได้ ไม่หนีไปอ่ะ มันคือตัวอะไรอ่ะปลอมเหมือนใบไม้มาเลยอ่ะ เดี๋ยวนะครับผมจะนี่เลยอ๋อ มันไม่บินไปนะครับผู้ชมนี่เห็นไหม เนี่ยตัวเหมือนใบไม้มากเลยนะครับนี่ มันก็มาติดที่ต้นบอต้นนี้นะครับ สุดยอดมากเลยอ่ะผู้ชม เฮ้ยสวยงามอ่ะอันนี้ก็ฝนก็ตก อากาศก็ยังหนาวอยู่โอเค Goodbye.